กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าทุกคนทุกคน พอๆกันนี้แล้วพี่น้องก็ส่องสาวบ่ไร ไก่จินคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ ตอนนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง หาหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็หา หาแล้วก็แกงกิน แกงกินเบิดแล้วก็อยากกินอีกคนนี้ อยากกินแล้วก็มาหาตื่น <laughs> มาหาตอนเช้าพี่น้องหาหน่อไม้ยามเช้า มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้อง สิได้หลายหรือสิได้น้อยสิได้พอแกงหรือบ่พี่น้องมาเบิ่งนำกัน แล้วก็เห็นยอดหนึ่งพี่น้อง หน่อไม้ไหลหน่อไม้ไผ่ก็เอาเบิดพี่น้องเอ้ย นี่นะ เอากระปุงอ่ะ เอากระปุงยอด แต่น่ะกันยังน้อยอยู่นี่นะ ยังน้อยอยู่ อันนี้ป่ง สีขาวเลย ให้เอื้อยมาขุดเอาพี่น้องมากับเอื้อย มากับเอื้อยสองคนพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย อันที่สองพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะ นี่ นี่พี่น้อง อืมตึง พอดีแกงแสบพี่น้องแหนงมัน แหนงหน่อไม้บ่แม่นแหนงมัน <laughs> แหนงหน่อไม้ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ ยามมื้อเช้าก็ลิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย ลิ้นอยู่ก็บ่แห้งเท่าใด เอื้อยกำลังขุดเอาพี่น้อง หมุนป่าหมุนดง หาหน่อไม้ อันนี้ก็หน่อไม้ไหลพี่น้องเอ้ย หน่อไม้กับหน่อไม้แถวหวยซาบุไรค่ะช่วงนี้มันอึด มันไก่โพดไก่เฮือนโพด ปะ ไก่เฮือนโพดแล้วก็อึด เอ้าไปเอามาถิ่มเนาะอันนี้นะ นี่ หัวก้อยหัวก้อย วันนี้เขาจะเอาหัวก้อยไปถิ่มพี่น้องผู้ ขุดมาแล้วก็ถิ่มจักสิถิ่มเห็นยังเนาะ จักสิขุดเห็นยังว่าซะกะ ไม่มีฮะแล้วบ่ หมุนก้อนไม้พี่น้อง จะได้พอแกงหรือบ่แล้วมื้อนี้ คน หา หลายอยู่ ก้อนไม้ ไข่เนี่ยแต่ไม้อันนี้มันบ่มี หนาม เลยหมุนยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยยามฝนนี่ก็คันได้ฝนตกแล้วก็ยุงก็หลายมาหลายมีแต่ยุงลายบ่คือไปหาอยู่ดงกับไปหาอยู่ดงนั่นก็สองก็สามพี่น้องเอ้ยมาหาอีกก้อนนี้ก็เลยได้บ่หลายว่าอีกอย่างก็กับก็น้อยก็บ่ใหญ่คนหาหลายอยู่พุ่นเป็นป่าหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ไหลเลยช่วงนี้ฝนนั้นตกแล้วก็ไปบ่ได้หนทางเปื้อนยุงก็หลายหลายพี่น้องไปตาเห็ดปลวกสิออกเนาะสังเกตบางยุงปุ๊บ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 ไปยังบุป่าบุดงพี่น้องเอ้ยไปโอ้เดือดเป็นกอหน่อไม้อันนี้หน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้องตัวมีน้ำมีหน่อไม้ไผ่ป่ามีหน่อไม้ไหลแน่โอ้ยตัวนี้นะหน่อไม้นะก็ก็กับว่าหลายแต่ว่ามาหาก็พอได้กินพอได้แกงพี่น้องเอ้ยว่ายามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็มาหาก็พอได้แกงคือยามนี้แหละคันบ่อยากไปใกล้ก็มาหาแถวห้วยใกล้ๆแถวห้วยใกล้ๆนี่แหละพอได้แกงแน่ให้ได้กินแกงหน่อไม้โอ้เอ้ยไปเอาลงมาอันนี้มาไผ่ยี่ได้หันอันหนึ่งสองไปเห็นเขาก็ใหม่เลยพี่น้องเอ้ยก็ใหม่ได้ได้อันบักยาวเลยใหม่ยาวก็ได้ข้อกอเขาอีกได้ก็ได้สองอันแต่ว่าทั้งหลุมก็มีไว้จ้ะ ยุงกับพ่อยุงพี่น้องเอ้ย ยุงหลายหลาย ก็ก็กับมันอยากเหมือนเนาะ ฝนตกใส่ ห้ามบ่ได้ไกลหาใดพี่น้อง ได้พอแกงน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ย พอแกงน้อยๆทั้งน้ำไม้ไหลน้ำไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย ไป ยังสิหาต่อพี่น้อง
บ่บ่ต้องบ่ต้อง
ได้ได้ได้ หน่อไม้สะหน่อไม้หน่อไม้สร้างล้างอยู่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงหน่อไม้บ่ มันมีข้าวกอแล้วก็เอาบ่ได้ เอาได้บ่ ยุงก็หลายหลายพี่น้อง ดิ หักเอา ไก่สิได้เมื่ออะไรแหละพี่น้อง สิได้เมื่อ กินข้าวเลยหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องเอ้ยโห ยอดจ้ะ เห็นไหมยอดมัน ยอดน้ำไม้ พวกใหญ่เลย
เอาเหยาะนี่ก่อน
โอ้สองยอดผู้ สองยอดพี่น้อง พอแกงแล้วแหละพอแกงแล้ว สองยอด อ้านี่แต่ยอดใหญ่ๆ
มันคายมันคายขนมไม่ไหล
ไป
เป็นขน
ใคร
เบิ่ง เบิ่งข้างเทิงก่อน
ปีนปีนปีน ทางขึ้น ขึ้นไปบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเห็นอีกสองยอด ก้อนนี้ ได้สี่ยอดน้ำไม่ไหลพี่น้อง สี่ยอดหายอด ถ้าพ้นบ่ตกนะหาง่าย มันอยากสุ่มๆนี่แนงนี่ เอาเด้อเด้อ แนงตัวนี้ โอ้เสียงซับหน่อไม้ตุบๆ หน่อไม้ใหญ่
คือบ่หาก่อนคือบ่หาหลายเหยาะเด้
อืม อืม โอ้เสียงบวดมัน สามยอดพี่น้องเอ้ย
อืมเหยาะหาเนาะ
บ่อยู่เทิงนะสามยอด
ตรงนี้สามเหยาะตรง
เอาเมื่อกี้นี้มันมีเอาก่อนหันกันยอดหนึ่งเด้แนงนี่ นี่ นี่ โอ้ มา
ไม่ก็น้อย
อืมยอดบักใหญ่เนาะ
ก็น้อยหลายยอด
อืม ปก
ใหญ่ใหญ่
อืม นี่นะนี่เนาะบักใหญ่บักใหญ่
ต้นทราย
ดินทรายเพิ่นออกหลาย นี่นะนี่ บักใหญ่เลย นะนี่ อันบักใหญ่ พอดีต้มแสบแกงแสบซ้ำนี่ เอาพี่น้อง ไป เอาหาก็ใหม่ พอสิเมื่อพอจ้ะ พอได้ดอกไม้บักหลายหนึ่ง เอาแกงได้ได้นี่ ไป ลงมา หมุนหมุนหมุนว้าพี่น้องเขามาก่อนนี่ดอกไม้แห้งหลาย ข้างหลังอยู่ ก็เขาจะบอกเขามา จักซีเมนได้แจ็คอันด้วยหนึ่ง ได้เป็นซิปผัวจัก มีแต่หน่อไม้พี่น้องพวก ข้างล่างอยู่ นี่ตัวน้อยๆนะเอาไหม นี่นั่นนี่นี่มันเหยาะหน่อไม้ เหยาะหน่อไม้ปลายหน่อไม้ มีแต่หน่อไม้ เอามาตัวน้อยสัตว์นะเอาทิพย์มา เสียงหักหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ข้างล่างก็ ว้าวทุกคนก็ได้หาอันนี้ยังบ่เบิดได้นี่ สมสมหน่อไม้ถ่ายเอ่ยก่ะ ยุง น้ำก็เพราะน้ำพี่น้องเอ้ย หมุนว่าสั่น อันนี้ได้บ่
เขาเกาะก็บ่มีทั้งอันก็เอาบ่ได้
อยู่ใกล้ก็เอาบ่ได้เลย โอ้ได้เป็นสิบผู้ได้พี่น้องเอ้ย
เกาะตีนบ่
ลงลงในกระตา คันอยู่หวยหน่อยซ้ำนี่ก็ได้หลายแล้วพี่น้องช่วงนี้นะ น้ำก็ บ่ได้ก็บ่เอาเอาตัวใหญ่ หักเอาบ่องผู้ดีแกงแซ่บพี่น้อง บ่ได้ถือผ้า
นี่หน้าผมมาหา เนี่ยที่คนจะลงมาหาเฮามาตุกตุก
<laughs>
เอาคนหายไปใส่
บ่เห็นบ่ ได้หลายอันอยู่พี่น้องเอ้ย
ข้างในข้างใน
ย่างอยู่ทางในนะ ได้สิเอาได้
โอ้มันกอคนละคอฮะ เอาได้แล้วเอาได้เอาไปไปไว้
ได้สิเอาได้ โอ้ บ่มีผ้าพี่น้องเอ้ย
หมุน
มันเป็นหมู
หมุนอย่างเดียว หก
มันหมุนพี่น้องเอ้ยผู้ เออกอใหญ่ฮะเนาะ
ก็ต้องหัวความ
ตกตะฝั่งหวยถ่วมกับ เอาบ่ได้แล้ว ลอยน้ำบ่เป็น มานำกันนี่ลอยน้ำบ่เป็นจักคนเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้น้องนี่ลอยน้ำบ่เป็น อ้าเด้อ ได้เลย ทอดแกงเลยพี่น้องเอ้ย ออกจากก้อนนี้ก็เมื่อแล้วเนาะ หักเอาหน่อไม้ โอ้ ได้บักลายแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฮา ถือว่าสิแกงอีกมื้อนี้ เมื่อคืนนี่แกง กินเบิดเลย แซ่บ หน่อไม้ไหลก็มีแต่อันใหญ่ๆ หน่อไม้ไหลอยากเป็นคน โอ้หมุนพี่น้องเอ้ยโอ้ จอหมดเลย จะเปิดไฟพี่น้อง ปอกหน่อไม้ก่อนสอบหน่อไม้ก่อน ก็ตัวนี้ฮะก็ได้จาก อัน ก็เมื่อกี้นี่ฮะก็ได้มันสิบสิบกว่าอันพี่น้อง อันนี้สอง สี่หก เจ็ด ยังบ่เบิด จะได้สิบกว่าอันคือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย นางเข้าไปหา ผิดหมอกผิดหมอก แกงออกมาแกงออกมาโหป้าดยังยังอยู่ คิดว่าสิ เดี๋ยวสิบ่ได้ลายได้ปะนี้นะ ตัวนี้ยอดใหญ่ อันบักยาวเลย
มันก็บ่ได้
มันหกวะ ยังเอาอยู่บ่ถอยพี่น้องเอ้ย จะมันลายก้อนนี่ก็ดิ สองก้อนนี่พอแกง แกงออกมาแกงออกมา โห เสียงหักหน่อไม้ เป็นสิบกว่าอันเลย ออกมาบ่ได้ใช่บ่ เอาในนี้เราพอแกล้งเลย สิได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อได้พี่น้อง เมื่อเลยพี่น้อง แล้วทำไม เต็มกระตาเมื่อเลย ไปพี่น้อง เอื้อยเมื่อก่อนเลย เพิ่นเอาสะดุ้งมาตึก บดแต่ว่าบ่ได้ โอเคพี่น้องคลิปนี้สาวบัวไลก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ได้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้สาวบัวไลเด้อ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้สาวบัวไลนำเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่ได้เพื่อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบัวไลต่อไปนะว่าตามหน้าตามหลังพี่น้องขอโทษขออภัยคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวย สบายดี